ขอต้อนรับเข้าสู่เกม FAIRY TAIL Forces Unite กับผม MRSilver นะครับสำหรับใน part นี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมารู้จักเกี่ยวกับระบบสัตว์เลี้ยง การอัปเกรดขั้น การสวมใส่ตราอสูรรวมไปถึงการเรียน skill ด้วยนะครับงั้นก็เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับสัตว์เลี้ยงหรือสัตว์อสูรเวทนี้เขาจะมีตามระดับช่วงเลเวลเมื่อเลเวลถึงเราถึงจะสามารถใช้ได้มีเลเวล15เวล25เวล35เวล45เวล55เวล65นะครับเวล75แล้วก็เลเวล85แต่ถึงแม้ว่าจะมีอสูรเวทเลเวล85นะครับแต่ความสามารถของเขาอาจไม่เทียบเท่าอสูรเวทระดับ epic หรือระดับ legend เป็นอสูรเวทระดับพิเศษ ซึ่งจะมีความสามารถมากกว่าเยอะ แต่แน่นอนนะครับอสูรเวทพวกนี้เราจะได้มายากมากๆ ที่สำคัญอสูรเวทระดับพิเศษนี้เราสามารถใช้ได้ตั้งแต่เลเวล1คือถ้าเป็นอสูรเวทแบบปกตินะครับกว่าที่เราจะใช้ได้เนี่ยเราต้องเลเวลถึงตามเงื่อนไขของเขาก่อน แต่อสูรระดับ legend ไม่ต้องนะครับและอสูรเวทพวกนี้นะครับก็จะเป็นชนิดและธาตุที่แตกต่างกัน ซึ่งเขาก็จะมีชนะทางแพ้ทางอันนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับไม่ได้ว่ากันใน part นี้ด้วย โดยพื้นฐานในการที่เราจะเลือกใช้งานอสูรเวทนี้ต้องดูที่ว่าตัวละครของเราเป็นสายอะไร แล้วเราขาดอะไรนะปัจจุบัน อย่างเช่นผมณปัจจุบันเนี่ยเป็นตัว damage ผมก็จะหาอสูรเวทเป็นพวกสายแท้งที่มีพวกค่า VIT เยอะค่า DEF เยอะอะไรพวกนี้นะครับก็ดูว่า status เด่นๆของอสูรเวทตัวนั้นอ่ะเขาเด่นอะไร หรือเราจะทำทุกตัวแล้วก็มาสลับใช้ก็ได้เหมือนกันนะอันนั้นก็แล้วแต่ ในกรณีที่เราเลือกอสูรเวทได้เรียบร้อยแล้ว เราก็กดซื้อในร้านค้าได้เลยครับก็จะมีให้เลือกอยู่นะฮะก็กดซื้อมา หรือถ้าเราอยากมาที่ร้านค้าเองนะครับเราก็เดินมาที่แมกโนเลียก็ได้มาหา NPC คนนี้นะครับเอมี่กดไปนะครับก็จะเป็นร้านค้าขายอสูรเวทเหมือนกันไม่อยาก warp เยอะกดที่คอลเลกชันเมื่อเราได้อสูรเวทมาเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้จะเป็นร่างแรกของเขาก่อนคือโดยพื้นฐานอสูรเวทพวกนี้นะฮะจะมีทั้งหมดอยู่3ร่าง normal 1 ก็จะมี status เท่านี้แต่ถ้าเป็นร่าง2เนี่ย status ของเขาก็จะเพิ่มขึ้นและถ้าเป็นร่าง3เนี่ย status ของเขาก็จะเยอะมากขึ้นอสูรเวทบางตัวนะครับอาจจะเปลี่ยนรูปลักษณะไปอย่างเช่น dolphin ตัวนี้เรามาน้อยแล้วเราจะทำยังไงให้เขาเปลี่ยนร่างล่ะเราต้องกดมาที่พัฒนาตรงนี้เลยครับวิธีเปลี่ยนร่างนี่ง่ายมากเลยนะครับเราต้องมียา reset พรสวรรค์ก่อนเราก็หาได้จากสินค้าทั่วไปภาพความทรงจำสินค้าทั่วไปเนี่ยมีตั้งแต่เพชรนะครับหรือว่าเราจะใช้แต้มค่าแนะนำซื้อเอาก็ได้เมื่อเรามีแล้วนะครับเราก็กด reset มีโอกาสที่มันจะวิวัฒนาการนะครับแต่การวิวัฒนาการนะครับอสูรเวทของเราเนี่ยก็จะ reset เลเวลให้เหลือ1เราก็แค่ไปเก็บเลเวลใหม่นะครับส่วนวิธีการเก็บเลเวลเดี๋ยวบอกเนาะ reset ไปก่อนซึ่งมันจะได้ยากมากๆในการรีให้ได้ระดับ3มันจะแตกต่างจากระดับ2นะฮะระดับ2มัน reset ง่ายเนาะ จริงๆถ้าไม่คิดอะไรมากนะครับใช้ระดับ2ไปก่อนก็ได้มาต่อนะฮะกดเลยปึ๊บ ร่าง3ผมว่ามันออกยากมากๆเลยนะ <laughs> ปึ๊บ ไม่โผล่เลยครับ นี่ อันนี้ก็คือตัวอย่างการ reset นะฮะที่กดให้ดูเห็นไหมกลายร่างสู่ N3 เรียบร้อย เราก็ต้องไป reset คุณสมบัติใหม่อีก โดยใช้ยากันพรสวรรค์จะได้รับจากร้านค้าทั่วไป หรือกิจกรรมต่างๆนะครับ ต่อมานะครับในส่วนของการอัพเลเวลในการที่เราจะอัปเกรดเลเวลของอสูรเวทเนี่ยเราจะใช้ยา EP อสูรเวทก็ได้ ซึ่งวิธีนี้จะเป็นวิธีที่ง่ายหน่อยนะครับเพราะว่าจะได้ EP ได้เร็วโคตรๆยาอสูรเวทพวกนี้นะครับเราสามารถซื้อได้จากร้านค้าเลย ก็จะมีขายในแต่ละวันอยู่ คือเขาจะจำกัดจำนวนในแต่ละวันนะ ถ้าขวดขั้นหนึ่งเนี่ยจะซื้อได้วันละ 10 ขวด ขวดขั้น2นะฮะซื้อได้ 2 ขวดต่อวัน นอกเหนือไปกว่านั้นนะฮะก็คือเราสามารถเอาแต้มค่าแนะนำไปแลกได้ แล้วก็จะมีอีกวิธีหนึ่งนะครับนั่นก็คือการที่เรามีบ้าน ซึ่งถ้าเรามีบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับเรามาหาสาวใช้ซูซี่เขาจะมีระบบฝึกอสูรเวทเราก็แค่เอาอสูรเวทพวกนี้นะครับทำการฝากเลือกระยะเวลาที่เราต้องการจะฝากได้เลยว่าจะฝากกี่ชั่วโมงอย่างนี้ผมจะฝาก 8 ชั่วโมงเลยแล้วกันนะฮะเขาก็จะมี EP บอกว่าเราจะได้รับเท่าไหร่ อย่างถ้าผมฝาก 8 ชั่วโมงเนี่ยก็จะได้ EP อยู่ประมาณ1,100,000ก็ฝากได้สูงสุด 3 ตัวนะครับถ้าอยากปลดล็อกเพิ่มเนี่ยก็อัปเกรดเลเวลบ้านให้มีเลเวลเยอะมากขึ้นเลเวล2นะครับก็จะปลดล็อกอีก 1 ช่องเลเวล3ก็จะปลดล็อกอีก 1 ช่อง สูงสุดเลยก็คือเราสามารถฝึกฝนได้ทั้งหมด 6 ช่องด้วยกัน คือเขาทำมาแบบนี้แน่นอนนะครับเขาไม่ได้กะให้เราใช้ตัวเดียวไงก็ต้องทำหลายๆตัวเนาะต่อมานะครับอสูรเวทพวกนี้เราสามารถอัปเกรด status ได้ด้วย ในกรณีที่เราอัปเกรดเลเวลอสูรเวทไปเรียบร้อยแล้ว ก็กดเข้ามาที่อัพแต้มเลย ในการที่เราจะเลือกอัพ status เราต้องเลือกดีๆว่าอสูรเวทตัวนั้นน่ะเขาเด่นไปที่สายไหน อย่างถ้าเป็นอสูรเวทแจกฟรีตัวนี้นะครับคุณสมบัติเด่นๆของเขาเลยก็คือเขาจะมีพลังโจมตีที่เยอะ ผมก็เลยอัพ status นะครับไปที่ INT ล้วน หรือจะเอาให้อสูรเวทตัวนี้ถึกหน่อยนะครับเราก็ลง INT 4 VIT 1ก็ได้ มันต้องดูที่ความถนัดของอสูรเวทตัวนั้นๆเนาะและในการที่เราจะใส่ skill เสริมหลักการเหมือนกันเลยครับเราก็ดูว่าอสูรเวทตัวนั้นน่ะเขาเด่นไปที่สายไหน ถ้าเด่นไปที่สายเวท damage แรงนะครับเราก็ใส่พลังโจมตีเวทแต่ถ้าเขาเด่นไปที่กายภาพนะครับเราก็ใส่พลังโจมตีกายภาพ อย่างเช่นหมีน้อยตัวนี้นะครับอันนี้ก็ใส่ cri ไป 10%และมี critical damage ด้วยอะไรประมาณนี้ รู้สึกเหมือนผมจะเลยในส่วนของหัวข้อสำคัญนั่นก็คือการเรียน skill การเรียน skill ของอสูรเวทพวกนี้นะครับเราสามารถใช้สมุดในการเรียนได้ สมุดเวทก็จะมีตั้งแต่ระดับธรรมดานะฮะก็จะเป็นสีฟ้าแบบนี้ แล้วก็จะมีขั้นสูงที่จะเป็นสีแดงแบบนี้ คือเราสามารถใส่ได้หมดเลยนะครับแต่การที่เราจะใส่หรือเรียนรู้เนี่ยเราต้องดูก่อนว่าเรามี skill อะไรไปแล้วบ้าง เพราะว่าถ้าอสูรเวทตัวนั้นมี skill ขั้นสูงอยู่แล้ว แล้วเราใส่ระดับธรรมดาเข้าไป ระดับธรรมดานี่ก็จะทับนะครับรวมถึงการเรียน skill พวกนี้มีโอกาสที่เราจะทับ skill ช่องเดิม ไม่ใช่ว่าเราจะได้ skill ใหม่ตลอดนะครับมีโอกาสที่เราจะทับนะ อันนี้เป็น skill เพิ่ม Max SP เดี๋ยวผมกดเรียนให้ดูโอเคปึ๊บ ทับนะฮะ <laughs> มันก็มีโอกาสที่มันจะโผล่มาช่องที่ 5 เลยก็มีนะเดี๋ยวผมใส่ข่มขู่เพิ่มเติมเข้าไป บึ๊บแล้วก็ถ้าเป็นอสูรเวทระดับธรรมดาพวกนี้จะสามารถเรียน skill ได้ไม่เกิน 6 ช่อง แต่ถ้าเป็นอสูรเวทระดับ legend ขั้น1เนี่ยสามารถเรียน skill ได้ 6 ช่อง ขั้น2นะครับเรียน skill ได้ 7 ช่อง และขั้น3นะครับสามารถเรียน skill ได้ 8 ช่อง แน่นอนครับผมระดับ legend ได้ยาก มันก็ต้องมีอะไรพิเศษมากกว่า และถ้าเราเรียนมาแล้วล่ะ แล้วเราไปรี status skill ที่เราเรียนจากสมุดเวทจะยังอยู่ไหมเดี๋ยวผมกดให้ดูเลยแล้วกันนะครับ กด reset นะบึ๊บ หายนะฮะ ฉะนั้นถ้าเราเรียนเรียบร้อยแล้วก็อย่าไปกด reset เล่นนะครับ ต่อมาในส่วนสำคัญอสูรเวทพวกนี้เราสามารถใส่ตาอสูรได้ การที่เราใส่ตาอสูรเวทนี้ก็จะช่วยเพิ่มความสามารถให้อสูรเวทตัวนั้นมากโขรวมถึงปลดล็อก skill พิเศษด้วย ก็เดี๋ยวให้ดูอสูรเวทตัวที่ยังไม่ได้ใส่แล้วกัน ถ้ายังไม่ได้ใส่เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะครับ ในการที่เราจะเลือกฝังตาอสูรเราต้องดูก่อนว่าอสูรเวทตัวนั้นมีความชำนาญด้านไหน ก็ให้กดมาที่คอลเลกชันเลยครับ คือตาอสูรเวทแต่ละอย่างเนี่ยมันจะมีความสามารถไม่เหมือนกัน อย่างเช่นตาอสูรเวทลงทัณฑ์นะครับก็จะบวก P Attack แต่ถ้าเป็นตาอสูรเวทงูทิพย์ก็จะบวก MATK มีบวก speed บวกโจมตีอย่างเดียว บวกพลังโจมตีเวทอย่างเดียว และตาอสูรเวทพวกนี้เราไม่สามารถใส่ซ้ำกันได้นะ ใส่ได้อย่างละ1ชนิดเท่านั้น ที่สำคัญไปกว่านั้นเลยก็คือ ไม่ใช่ว่าเราสักแต่จะใส่ เราต้องมาดูนี่ก่อนนะครับ skill พิเศษ ลองดูว่าเราเนี่ยอยากได้ skill อะไร คือถ้าเราใส่มั่วไปเลยเนี่ยเราจะได้ skill พิเศษเป็นน้ำพุแห่งชีวิต ผลของเขาก็จะบวก SP ของอสูรเวทตามเลเวลของอสูรเวทโดย Max SP เท่ากับเลเวลของอสูรเวทคูณ 2 คูณเลเวล skill แต่ถ้าเราเลือกตามสายนะครับ อย่างเช่นเจ้าตัวนี้นะครับก็จะเด่นไปที่ Def แล้วก็ Vit ผมก็จะเลือกใส่ตาอสูรเวทให้เกิดผล skill พิเศษเป็นฟ้าประทาน เมื่ออสูรเวทมีค่า Def สูงเกินกว่า 3 เท่าของเลเวลของตัวเอง จะเพิ่มโอกาสเกิดใหม่ของ skill เกิดใหม่ 2% คูณด้วยเลเวล skill เอฟเฟกนี้จะลดลงครึ่งหนึ่งหากมีค่า Def ไม่เพียงพอ หรือผมจะมาใส่ skill พิเศษปกป้องความเชื่อ skill พิเศษนี้ก็จะใช้ตาอสูรโล่เวท ตาอสูร high speed ตาอสูรเสริมแกร่ง ตาอสูรโชค ผมก็ไปหาก่อนนะครับ เขาก็จะมีช่องทางการได้รับบอกอยู่ เราจะซื้อเอาจากตลาดเวทก็ได้ ล่าสมบัติก็มีโอกาสได้รับ หรือจะเป็นทดสอบ A d a ก็ได้ แต่ผมมีอยู่แล้วนะครับ ผมก็ไม่ต้องไปหา ก็มาใส่ได้เลย อันนี้ช่อง 1 ช่อง 2 ช่อง 3 ช่อง 4 เรียงง่ายๆเลยครับ ถ้าใส่ผิดตำแหน่งเนี่ย มันก็จะไม่เกิดผลนะ เดี๋ยวดูก่อนนะครับ ปกป้องความเชื่อ อสูรโล่เวท ใส่ไป อสูร high speed โอเค ช่องที่ 3 นะครับ อสูรเสริมแกร่ง ใส่ไป ช่องที่ 4 ตาอสูรโชค บึ๊บใส่เรียบร้อยนะครับ ก็จะปลดล็อก skill พิเศษอย่างนี้นั่นเองเห็นไหมได้มาแล้วนะครับ ซึ่งถ้าถามว่ามันให้ผลดีไหม แน่นอนนะครับ ก็จะบวก CP มากขึ้น และไม่ใช่แค่นั้นนะฮะตาอสูรเวทพวกนี้เราสามารถทำการอัปเกรดเลเวลเพิ่มเติมได้ อย่างตอนแรกเนี่ยก็จะเป็นเลเวล1ก่อนนะครับ ถ้าอยากอัปเกรดเพิ่มเติม กดที่เพิ่มขึ้นนะฮะ แล้วก็ใช้ตาอสูรเวทตามที่เขากำหนด กดอัปเกรดเป็นเลเวล2 จาก SP 17 ก็จะเป็น 75 จากพลังโจมตีเวท2ก็จะเป็น 6 อะไรประมาณนี้ การที่เราทำสัตว์เลี้ยงพวกนี้อาจจะไม่คุ้มถ้าเป็นตัวแรกๆ แต่ถ้าเป็นสัตว์เลี้ยงระดับ legend ผมว่ามันจะทำคุ้มมากๆเลยนะ ถ้ามีงบจริงๆเนี่ยให้ไปทำพวกนี้จะดีมากกว่านะครับ ลงได้ครบเกือบทุกกิจกรรมรวมถึง PVP ด้วยนะฮะ ดูขั้น3นะครับอย่างแมวนี่ก็โอ้โหเรียกได้ว่า balance นะครับว่องไวมาก AGI เยอะมาก หรือถ้าใครไม่คิดว่ามีโอกาสจะได้รับอสูรระดับ legend ก็ให้ไปใช้อสูรระดับ 85 ก็ได้เหมือนกัน อันนี้ได้รับจากกิจกรรมนะฮะ มันจะมีกิจกรรมแจกอยู่ ซึ่งไปทำพวกนี้ก็ค่อนข้างคุ้มเหมือนกันนะฮะ ถึงแม้ความสามารถจะน้อยมากกว่าก็ตามแต่เนาะเพิ่มเติมในส่วนของอสูรเวท Cow Cat เราควรที่ต้องเลือกตัวไหนดี เอาแบบง่ายๆเลยนะ ถ้าเพื่อนๆเล่นไปสายแทงก็ให้เลือก Blue Cow Cat หรือ Red Cow Cat เพราะว่า Cow Cat พวกนี้จะเป็นสายโจมตี Blue ก็จะเป็นสายโจมตีเวท Red ก็จะเป็นสายโจมตีกายภาพ แต่ซึ่งสายโจมตีกายภาพเรามีหมีอยู่แล้วอะแล้วเผื่อมาสลับสับเปลี่ยนใช้เป็น Blue จะดีมากกว่านะครับผมเทคะแนนให้ Blue นะส่วนถ้าเพื่อนๆตัวบางก็แนะนำให้ใช้ตัวนี้นะครับ Yellow Cat เพราะว่าตัวนี้จะมีเลือดเยอะมากๆ เราก็เอามาคอยกดเลือดให้ตัวหลักของเราก็ได้เหมือนกัน <laughs> ก็พอดีเลยนะครับ ตัวนี้ speed น้อยให้มอนฝั่งตรงข้ามตีเราให้หมดก่อน เราก็กดเลือดให้ตัวหลักใช่ไหมเขาก็จะได้ฮิวฟื้นฟูในช็อตสุดท้ายพอดีนะครับ ส่วนสีเขียวธาตุลมเนี่ยอันนี้ก็แล้วแต่เลยนะครับ เขาจะเด่นไปทางด้าน AGI ใช่ไหมว่องไวตามนั้นนะครับผม อันนี้ก็คือในส่วนของระบบอสูรเวทก็มาตอบคำถามให้แล้วนะครับว่าอสูรเวทสามารถวิวัฒนาการได้อย่างไร และการปลดล็อก skill พิเศษตราอสูรเวทหวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนสักนิดหน่อยนะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ดีกว่า เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ใน part หน้า ขอตัวลาไปก่อน ถ้าชอบยังไงก็ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หน่อยนะครับ และสำหรับลิงก์โหลดเกม FAIRY TAIL Forces Unite ก็อยู่ใต้ล่าง description แล้ว ไปดาวน์โหลดเล่นกันได้เลย ไปแล้วครับผม บ๊ายบาย